แปดท่ายืดกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ก่อนจะไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่นั่งทำงานหน้าคอม อ่านหนังสือดูซีรีส์หรือว่าเล่นเกม มีอาการปวดคอบ่าไหล่กันบ้างไหมคะ ถ้ามีวันนี้เนยมีวิธีแก้อาการปวดกันค่ะ โดยการยืดกล้ามเนื้อกันนะคะ ง่ายๆ แต่ได้ผลชัวร์แน่นอนค่ะ เนยมีท่ายืด แปด ท่าค่ะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะเพื่อนๆ ท่าแรกนะคะ เป็นการยืดกล้ามเนื้อคอบ่าด้านข้างค่ะ ตรงนี้ วิธีการทำก็คือเอียงไปด้านตรงข้ามกับข้างที่ต้องการจะยืด ใช้มือจับศีรษะเหนือหูแล้วก็ดึงลง เอาแค่ความรู้สึกตึงนะคะ แล้วก็ค้างไว้นับ หนึ่งถึงสิบ ท่าที่สองเป็นการยืดกล้ามเนื้อคอบ่าสะบักค่ะ โซนด้านข้างค่อนไปทางด้านหลังนะคะ วิธีการก็คือก้ม มองรักแร้ประมาณ สี่สิบห้า องศา แล้วก็ใช้มือกด เพิ่มความตึง ถึงจุดที่ตึงแล้วก็ค้างไว้นับ หนึ่งถึงสิบ เหมือนกันค่ะ ต่อมาท่าที่สามนะคะ เป็นการยืดกล้ามเนื้อคอบ่าด้านหน้าค่ะ วิธีการทำก็คือเงยหน้า แล้วก็เอียงศีรษะ สี่สิบห้า องศา ใช้มือกด ตรงเหนือคิ้ว ก็จะรู้สึกตึงๆ ตรงโซนนี้ อ่ะ ค้างไว้ อ่ะ หนึ่งถึงสิบ เหมือนกัน ท่าที่สี่ค่ะ ยืดกล้ามเนื้อคอบ่าด้านหลัง วิธีการทำก็คือก้มลง ก้มให้สุด แล้วก็ใช้มือประสานกัน วางไว้ที่ศีรษะ แล้วก็กดลง หาจุดที่ตึง อ่ะ ตึงระดับนี้ค้างไว้ นับ หนึ่งถึงสิบ ท่าที่ห้านะคะ ยืดกล้ามเนื้อคอด้านหน้า ตรงนี้เลย วิธีการทำนะคะ ก็คือใช้มือประสานกันเงยหน้า แล้วก็กด หาจุดที่ตึง แล้วก็ค้างไว้ แบบนี้นะคะ ต่อมาท่าที่หกนะคะ เป็นการยืดกล้ามเนื้อสะบักค่ะ วิธีการทำก็คือเอามือไขว้ไปด้านหลังแบบนี้ แล้วก็ออกแรงจับตรงข้อศอก ออกแรงดึงมาด้านหน้า นี้ ก็จะรู้สึกตึงๆ โซนสะบักด้านหลัง ต่อมาท่าที่เจ็ดค่ะ ยืดต้นแขนด้านหลังท้องแขนไตรเซปตรงนี้ วิธีการทำก็คือยกแขนไปด้านหลัง แล้วก็ดึงเข้าหาตัว หาจุดที่ตึงค้างไว้นับ หนึ่งถึงสิบ มาถึงที่ท่าสุดท้ายกันแล้วนะคะ ท่าที่แปด เป็นการยืดกล้ามเนื้อ หัวไหล่แล้วก็แขนค่ะ วิธีการทำก็คือยื่นแขนข้างที่ต้องการจะยืดมาด้านหน้า เอาแขนอีกข้างหนึ่งล็อกที่ข้อศอก แล้วก็บิดไปด้านตรงข้าม อันนี้ก็จะตึง โซนนี้เลย อ่านับหนึ่งถึงสิบ ทั้งแปดท่านี้นะคะทำ ค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบ ทำห้าครั้ง สามารถทำได้ทุกชั่วโมงเลย หรือว่าจะทำเช้ากลางวันเย็นก็ได้ แต่ทางนี้ทางนั้นนะคะ ถ้าทำแล้วรู้สึกชาหรือว่าปวดมากกว่าเดิม ให้หยุดทำทันทีนะคะ แล้วก็ปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหรือนักกายภาพบำบัด เพื่อทำการตรวจประเมินแล้วก็วินิจฉัย เพื่อทำการรักษาต่อไปค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆจบไปแล้วแปดท่าไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆสามารถทำได้ง่ายๆสบายเลยอ่าถ้าทำแล้วมีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรสามารถสอบถามมาที่ Facebook หรือว่าใน ไลน์ ก็ได้นะคะ Facebook May Clinic คลินิกนักวิ่งโดยหมอเมย์แล้วก็ LINE at May Clinic ค่ะ วันนี้เนยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ